ผมได้โดนยัดคดีปล้นร้านทองไปตำรวจเขายัดให้ผมสู้แพ้ติดอยู่12 ปีกว่าไปติดคุกโดยที่ว่าเราไม่ได้ทำความผิดเป็นอะไรที่ว่าสุดๆอ่ะตอนนั้นพี่มีลูกด้วยนะลูกชายพี่เพิ่งเกิด6 เดือนเองลูกเข้าไปหาพี่ในเรือนจำปี54พี่ได้อุ้มลูกครั้งแรกเป็นความรู้สึกที่ว่ามันปลื้มนะแล้วเราได้กอดเขาอ่ะพี่ออกมาในลูกพี่12 ขวบกว่าแล้วลูกพี่เพิ่งผูกคอตายไปเนี่ยน้ำตาพี่ไหลอ่ะง่ายว่ะส่วนลูกคนโตนี่ไม่ได้เจอมาก็20 กว่าปีแล้วไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ไหนแต่พ่อก็มาพ่อบ้างพอพ่อก็ไม่รู้จะอยู่นานหรือเปล่าเหมือนกันผมก็มีความสามารถปอกได้ทุกอย่างผลไม้ทุกอย่างที่ว่าเป็นผลไม้ที่ปอกเปลือกที่ปอกได้หมดคือชำนาญทุกอย่างเขาให้ผมวันละพันนะครับต่างชาติเห็นผมแล้วขอถอดเสื้อถ่ายได้ไหมเขาบอกว่าพี่สักสวยหุ่นดีประมาณ161 ล้านวิวครับตอนที่ถ่ายไปอ่ะเขาได้มีภาควิจารณ์ว่าพี่เป็นนักเลงผมนักเลงตรงไหนผมปอกผลไม้นะครับผมไม่ใช่ไปฟันคนผมเสียรายได้ไหมไม่ใช่ว่าคนสักคนต้องเป็นโจรหรือเป็นอะไรมาอยู่ว่าจิตใจเราชอบใครจะมองยังไงก็ช่างเขาครับ ผมชื่อบ่าวนะครับเป็นพ่อค้าขายผลไม้อยู่ปากซอย3/1นะครับหลังจากชีวิตออกเรือนจำมาผมก็ได้มาเป็นเจ้าหน้าที่ตลาดนัดกทนะครับแล้วก็เริ่มมาช่วยแฟนเจ้าของตลาดปอกผลไม้ผมเป็นเรื่องผลไม้อยู่แล้วผมก็มีความสามารถปอกได้ทุกอย่างผลไม้ที่ว่าเป็นผลไม้ที่ปอกเปลือกที่ปอกได้หมดคือชำนาญทุกอย่างและเผอิญว่าช่วงนั้นมีคอนเสิร์ตอยู่ของเกาหลีมานะครับแล้วคนเกาหลีว่าเห็นผมแล้วขอถอดเสื้อถ่ายได้ไหมต่างชาติเขาบอกว่าพี่สักสวยหุ่นดีโอเคแล้วเขาถ่ายไปแล้วผมก็ได้ดังขึ้นมาคอมเมนต์ต่างประเทศเขาว่าชื่นชมผมนะประมาณ161 ล้านวิวครับตอนนั้นตอนที่ถ่ายไปอ่ะเขาได้มีภาควิจารณ์ว่าพี่เป็นนักเลงผมนักเลงตรงไหนผมปอกผลไม้นะครับผมไม่ใช่ไปฟันคนนี่ก็เฉยๆธรรมดานะครับเราไม่ใส่ใจอยู่แล้วเพราะว่าต่างคนต่างชอบคนเราชอบเหมือนกัน ตรงช่วงนั้นผมขายแผ่นซีดีอยู่นะครับผมไม่จ่ายลิขสิทธิ์จนผมขึ้นบัญชีดำหัวหมากเผอิญมีคดีปล้นร้านทองเขาก็เลยยัดผมคดีนี้ไปให้ผมเข้าไปก่อนผมขึ้นบัญชีดำอยู่แล้วอิทธิพลในด้านแผ่นซีดีเมื่อก่อนที่ผมขายอยู่ไอ้ผมไม่ได้ทำแต่ว่าตำรวจเขายัดให้ผมสู้แล้วก็สู้คดีแพ้ติดอยู่12 ปีกว่าเมื่อเราไม่ทำแต่เราต้องโดนมันไม่เกี่ยวกับแผ่นซีดีเลยผมขึ้นอิทธิพลพวกเยอะไปติดคุกโดยที่ว่าเราไม่ได้ทำความผิดเป็นอะไรที่ว่าสุดๆอ่ะมันจะเป็นเวรกรรมหรือเรามาก็ถือว่าก็ขอให้ใช้กรรมไปตอนนั้นพี่มีลูกด้วยนะลูกชายพี่เพิ่งเกิด6 เดือนเองลูกเข้าไปหาพี่ในเรือนจำปี54พี่ได้อุ้มลูกครั้งแรกเป็นความรู้สึกที่ว่ามันปลื้มนะแล้วเราได้กอดเขาอ่ะพี่ออกมาในลูกพี่12 ขวบกว่าแล้วลูกพี่เพิ่งผูกคอตายไปเนี่ยน้ำตาพี่ไหลอ่ะง่ายว่ะส่วนลูกคนโตนี่ไม่ได้เจอมาก็20 กว่าปีแล้วไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ไหนแต่พ่อก็มาพ่อบ้างพอพ่อก็ไม่รู้จะอยู่อีกนานหรือเปล่าเหมือนกันถ้าเห็นแล้วคลิปอะไรนี้ก็มาหาพ่อบ้างนะมาร์กนะชื่อมาร์คครับผมตั้งเองครับมาร์ค ไอ้แบบที่ว่าให้กำลังใจคนที่มีชีวิตแบบพี่พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้เลวร้ายเลยนะไม่ว่าสังคมไม่ได้ปิดกั้นอะไรพี่นะก็ขอให้มองพี่เป็นตัวอย่างแล้วกันพี่อาจจะพูดไม่เก่งแต่ว่ามองพี่เป็นตัวอย่างพี่ก็คือว่าไม่ท้อชีวิตคือพี่สู้ชีวิตแล้วกันให้น้องปรับตัวมาสู้ชีวิตดีกว่าครับเริ่มใหม่ได้ครับชีวิตของเราหาพี่ที่ร้านนะครับ 53/1 นะครับรามคำแหงนะครับเจอพี่ได้ตลอดเวลาเปิดตลอด24 ชั่วโมงครับร้านใครอยากมาหาผมหรืออยากมาทานทุเรียนหรือผลไม้ตามฤดูกาลก็มาได้นะครับยินดีต้อนรับครับ